แรกๆไม่ยอมมาอินเดียเพราะไม่อยากเห็น
มันต้องเห็นความจริง
มาหลายครั้งแล้วชินแล้ว
ความจริงเป็นเช่นนี้
มหาราชามหาราชา
ฮะ เป็นอาชีพแล้ว ระวัง
ระวังครับ ชิมชิม
เดี๋ยวรอ อ้าว
มะขามป้อมลูกเบ้อเร่อเลย
เรียบร้อยนะ
บอกรอนะ แต่ท่านเจ้าคุณหอบเหมือนกันนะ
อ๋อ เขาเรียกขอบเอาเชิง
Singer ma'am singer.
Singer.
देखिए हमरा भगवान दिलावेला।
เอาช่วยกันทำกินแล้ว
बजा बजा पिंटू भैया।
อือ
เอาเอาสามสิบยังแจ๋ว
เดี๋ยวเชิญรอค่ะ
เราได้ยินว่าเขาพูดว่า
बजाइन पिंटू भैया।
พูดว่าตับบท
Hello
बजाओ पिंडू।
hello
हाँ
hello hello
जल्दी जल्दी तैयार कर।
Hello hello ready. Thailand Maharani Indian song. Thailand Maharani Thailand Maharaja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  Indian song. Thailand Maharani Thailand Maharaja
พุทธังสิพุทธัง
แค่นี้เหรอ
Thailand Maharani
พุทธังสิพุทธังพุทธัง
सब बुद्धम शरणम गच्छामि सबको प्राण रक्षामि। थाईलैंड महाराजा थाईलैंड महारानी थाईलैंड महाराजा थाईलैंड महारानी अब
อ้าว ดูดู ดูเอาไหม เอาให้ไปสองร้อยรูปี อ้าวทางนี้กินนี่เขา ไป
นี่นะอาจารย์มหาราช
กินเหรอ
ไปเราจะไหนกัน
กินไหม
กินกิน
โอ้นี่มาแล้ว โอ้โหเอ็งนี่เหลือเกินจริง
ฉลาดตั้งแต่เด็กเลยนะพระอาจารย์
โดนโดนสอนมา โดนสอนในลิงไหมไหมมาแล้วข้างบน ฮะ เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา
โอเคโอเค
ฮะ จ้า เอาไหม เด็กน้ำมูกไหลนั่นเลยนะ
สองร้อยครับ
เอามาสองถุงสองร้อย
อ่ะ นี่ให้ให้ให้ผู้หญิงคนนี้
นายเดียว
ก่อน अच्छा से अच्छा से हाँ वो हटाओ मुंह से हटाओ रस्सी हटाओ।
อันนี้นั่งสบายแม่ทางนู้น
फिर उधर फिर उधर कहाँ जा रहे हो?
Biscuit biscuit
तुमको मिल गया ना
ดีไหม
सब।
हमको दन गोवा
หัวกินหรือ เปล่า
बिस्किट दा बिस्किट
ไม่กิน
เมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหม
हाँได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนี่ วิ่งมา
นี่นี่แข็งแรงอยู่นี่ นะ แข็งแรง
คนข้างแรงก็เขาด้วยครับ
นะ คนแข็งแรง คนแข็งแรง
नहीं मंगल खा ले ले आओ माओ काहे ले लेगी।
แข็งแรง แรง แข็งแรง หมดแล้วยัง เอามามาสอง สองอันอ่าเนี่ยพอแล้ว เอาให้กลับ สองร้อยรูปีแล้วกลับ อ้าว ทำไมเดินเร็วจัง นี่เดินมา จำได้อยู่
อยากได้สอง
อ๋อแน่ใจก็สวยอยู่ โอ้โห จากข้างล่างมาถึงนี่
เต็มแล้วนะพระอาจารย์ไม่หมดนะ
เป็นร้อยนะ
ท่านผมบอกแล้วว่ามัน มีทุกอย่างเจอมันหมดแต่คนไม่หมดนะท่าน
เดี๋ยวเรา นี่เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อน
उतार उतार के उतार के।
วันนี้ วันนี้รอก่อน กินไหมเอาไหมเอา ได้ยัง เดี๋ยวเอาใส่เข้าไปเลย
Nhìn đàm chơi đúng máng.
เออเอาไปเลย ที่สอง
ครับผม
เมื่อวานไปพุทธคยา
ครับ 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 เช่นกันครับ
นะเรียน
ครับ
มากดีใจที่เจอค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
วันนี้จะได้บุญเยอะนะแต่เจอพระอาจารย์
โอ้ เออยอดมากเลย โอ้อาจารย์ยอด
ไปปรินิพพานที่บ้าน
นาลันทา เนี่ย จะคุณเรียกอาจารย์สารีบุตรเนี่ย คงมีสัญญาอะไรกันอยู่
เยอะแล้วผม
จริงพระพระพระอาจารย์สารีบุตรจริงแต่มาเรียกองค์เดียวนะ ในพระอสิติมหาสาวกอัครมหาสาวกผู้เป็นเอกคัตถะนะ จริงๆก็มีเยอะ แล้วก็นับถือหลายๆรูป แต่ พระอาจารย์สารีบุตรรูปเดียวที่แต่มาเอ่ยที่ว่าเรียกอาจารย์ มันเป็นเรื่องของเฉพาะ ที่ที่จะเรียกท่าน แล้วก็ไม่ได้เรียกองค์อื่น ไอ้เรื่องเคารพก็คือก็เรื่องเคารพนะ แต่ว่า เรียกพระอาจารย์สารีบุตร ทั้งที่ถ้าเทียบว่ายุคนี้กับยุคในครั้งพุทธกาลก็ล่วงมาแล้วก็ สองพัน กว่าปี เหตุเช่นไหนเราจึงเรียกว่าเป็นพระอาจารย์ สารีบุตร โดยไม่กระดากเลยนะ โดยรู้สึก ว่าเรียกแล้วก็อยากเรียกอีกแล้วก็เรียกไปเรื่อยๆ
ท่านเจ้าคุณเคยเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตร <laughs> ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
มันมัน ถ้าถ้าถ้าเราพูดเป็นภาษาภาษา ภาษาโลกก็ มันมี ความรู้สึก ที่ผูกพันกับท่านว่า ท่านคืออาจารย์ แต่ถ้าบอกเหตุผลเนี่ยเราคงหาเหตุผลในวันนี้ คงไม่ได้
ขอขอขอแทรกท่านเจ้าคุณนิดหนึ่ง <coughs> พระสารีบุตร ตอนที่จะปณิพพานในเวลาพุทธเจ้า บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปัญญาปัญญาของหม่อมฉันเนี่ย ปัญหาข้อหนึ่งหยิบเมล็ดทรายมาเม็ดหนึ่ง หมดเมล็ดทรายในในท้องมหาสมุทรเนี่ยปัญญาของหม่อมฉันยังไม่หมดเลยพระเจ้าค่ะ มันอาตมามาทุกครั้งมาจะเอาศีรษะแนบตรงนี้ว่าพระองค์ท่านบรรลุธรรมตรงนี้ขอให้เรามีปัญญา ท่านเจ้าคุณท่านก็มีปัญญาโอ้มันมหาศาลนะไม่ไม่รู้จักจบท่านให้มีอายุสักห้าร้อยปีก็ก็ไม่หมด
แล้วสุดท้ายก็คือ ถ้าคนที่พอแล้วนะ ก็หมายถึงว่าเรา ไม่อยากที่จะ มีหรือเป็น เพื่อทุกข์กันอีก ไอ้ที่เรามีไม่ใช่ไม่ทุกข์นะมีมากก็ห่วงมากมีมากก็เรื่องเยอะมีมากก็ภาระเยอะ ถ้าไม่มีอีกอะไม่มีก็ทุกข์ ทุกข์เพราะความยากความลำบากอย่างที่เราเห็น ก็ไปอีกสภาพหนึ่ง นั้นทุกข์กาย แต่ทางนี้กายไม่ทุกข์แล้ว แต่มาทุกข์เรื่องคำว่าชีวิต ด้วยคำว่า ความมีความเป็น แล้วก็กลับไปทุกข์ กลับไปที่เดิมครั้งร่างกายแต่ไม่ใช่ทุกข์เพราะอดนะทุกข์เพราะต้องแก่ต้องเจ็บ ต้องป่วย แล้วเราไปเสพไม่ได้ด้วยอีกสองยี่สิบปีข้างหน้า เราคงไม่มีแรงที่จะเดินอย่างนี้ได้ กำลังวังชาเราเราคงจะจะไม่เพียงพอวันนี้ท่านพระครูวิสุทธิ์ ยังขึ้นได้เจ็ดสิบต้นๆแล้ว อีกสิบปีเนี่ย ถ้าอย่างเก่งก็ต้องใช้ลูกหาบ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวให้ท่านเข้าต่อนะ
ยกพร้อมกันนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อดีตชาติ
อันนับชาติไม่ได้
อันนับชาติไม่ได้
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
อันมีคุณพระพุทธ
อันมีคุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ผู้ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ตลอดถึงแม่ธรณี
ตลอดถึงแม่พระธรณี
แม่คงคา
แม่คงคา
แม่พระพาย
แม่พระพาย
แม่พระเพลิง
แม่พระเพลิง
และเจ้าที่เจ้าทาง
และเจ้าที่เจ้าทาง
ที่สถิตอยู่ณแห่งหนนี
ที่สถิตณที่แห่งหนนี้
และทั่วสากลโลก
และสากลโลก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ขอขมา
ข้าขอขมา
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำอกุศลกรรมลงไป
ได้กระทำอกุศลกรรมลงไป
ขอผลกรรมนั้น
ขอผลกรรมนั้น
จงยุติ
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 ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ณปัจจุบันชาตินี้เถิดสาธุ ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
हाँ शंकर जी बोलिए। नहीं ले रहा का? अच्छा ठीक है, हम डाल दे रहे हैं। अभी कटवा लीजिए ना। हाँ कटवा लीजिए, हम डाल दे रहे हैं।
นิมนต์ท่านเจ้าคุณนั่งนั่งตรงนี้แล้วโยมท่านเจ้าคุณนั่งแล้วถ่ายรูปพระคันตุตนี